ครับก็ขอความสุขสวัสดีครั้งครับผมเนาะสำหรับคลิปนี้เป็นคลิปที่ห้านะครับผมในการที่ งาน ทำโดมนะครับเนาะโดมหลังคาของพระเดชพระคุณหลวงพ่อ โดมครอบนะครับครอบวิหารหลวงพ่อครับผม อตอนนี้ก็ รถก็เอาเหล็กมาแล้วครับเนาะเหล็กบีนใหญ่เหล็กเสานะครับเนาะ เป็นเสา เหล็กนะครับเนาะเสาเหล็ก หน้าแปดสิบครับผมเนาะอย่างใหญ่เลยครับผมเนาะ อันนี้ก็ เอามาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมพร้อมที่จะ ทำทาสีนะครับเนาะทาสีทุกอย่างนะครับเนาะทั้งเหล็ก เป็นน็อต เป็นอะไรผมก็เรียกไม่ไม่ไม่ถูกครับผมเนาะอันนี้ก็คือภาพเหตุการณ์ที่ตอนช่วงที่ รถนะครับเนาะได้ขนเหล็กนะขนเสา เป็นเสาบีนใหญ่เสาเหล็กใหญ่นะครับหน้าแปดสิบนะครับ อย่างใหญ่เลยนะครับผม สำหรับเสาวิหารหลวงพ่อข้างละหกต้นครับผม ต่อสองท่อนครับผมต่อสองท่อน ครับอันนี้คือภาพเหตุการณ์ที่ผมไปถ่ายทำคลิปนะครับเนาะถ่ายทำคลิปอยู่ที่ วัดนะครับเนาะที่วัดห้วยใหญ่นี่นะครับผม ตอนนี้มีงานเขาเรียกว่าเป็นการสร้าง วิหารสร้างโดมครับผมเนาะสร้างโดมครอบวิหาร ของพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระครูพัชรกิติบูลหรือหลวงพ่อก้านครับผมเนาะ ครับตอนนี้ก็ทาสีครับผมเนาะอันนี้ก็ผมก็ถ่ายทาสี นะครับก็ผมก็มีเวลาก็เข้ามาถ่ายบางทีเขาก็ทำเสร็จแล้วบางทีผมก็ทำเป็นถ่ายเป็นช็อตๆผมก็มาปฏิปต่อเอาครับผมเนาะ ครับอันนี้ก็คือภาพเหตุการณ์
เสร็จแล้วยังไม่เสร็จเหลืออยู่ข้างล่างเหลืออยู่ข้างหนึ่ง
ที่ ทาสีกันสนิมครับผมหลังจากที่เอาเหล็กมาแล้วก็ช่างก็ทำไวมากเลยนะครับเนาะ ช่างทำไวมากครับผม อันนี้ก็เหล็กก็รวมอันนี้ก็คือสีนะสีกันสนิม ทุกอย่างครับอันนี้ก็คือคงจะเป็นเหล็กน็อตนะครับเหล็กที่ไปฝังไว้ที่เป็นเหล็กเพลทนะครับเนาะเหล็กเพลท
แปดสิบเซนเลย
ที่จะเอาเสาตั้งขึ้นมาขันน็อตขันอะไรประมาณเดี๋ยวผมจะถ่ายทุกช็อตให้ดูครับผมนะว่าแต่ละขั้นตอน อาจจะเป็นยังไงบ้างครับผมเนาะอันนี้คือช่างก็ตัดเหล็กตัดเพลท อะไรหลายอย่างครับผมเนาะอันนี้ก็คือภาพเหตุการณ์ที่ผมได้มีโอกาสได้ไปถ่ายทำคลิปแต่ละช็อตแต่ละตอนในการ ชั่งเหล็กครับผมเนาะ ก็รู้สึกว่า ก็ทำยากพอสมควรนะครับเนาะเหล็กก็หนามากเลยครับเนาะ มั่นคงมาตรฐานแข็งแรงนะครับเนาะหลังจากคลิปที่หนึ่งที่สองที่สาม
นี่คือทาเหล็กรอง
ที่สี่ผมก็ ถ่ายให้ดูให้ชมไปหมดแล้วทั้ง สามสี่ คลิปเลยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็เป็นคลิปที่ห้านะครับเนาะ สำหรับในเรื่องของงานเหล็กแล้วนะครับเนาะงานเหล็กสำหรับงานขุดเจาะงาน วาง footing วาง เสาก็ถ่ายให้ดูไปชมหมดแล้วครับผมเนาะอันนี้ก็เหล็กที่เอามาใหม่ก็ยังไม่ได้ทาอันนี้คือเหล็กต่อนะครับเนาะ
ปูนใหญ่เหล็กปูนใหญ่เหล็กปูนใหญ่เหล็กปูนใหญ่
ส่วนทาสีก็ทาไปเสร็จแล้ว นะส่วนที่เอามาใหม่ก็ยังไม่ไม่ได้ต่อยังไม่ได้ทานะครับผม
ตอนนี้กำลัง
ครับอันนี้ก็ช่างสีก็กำลังเร่งมือทานะครับก็จะมีการใช้ เหล็กขัดสนิมเนี่ย แล้วก็สีรองพื้นเป็นสีเทา แล้วก็จะทาทับด้วยสีจริงคือสีเขียวครับผม สีเขียว ครับอันนี้ก็คือ คือผมถ่ายแทบทุกช็อตแล้วนะครับเนาะสำหรับผมมีเวลาว่างผมก็เข้าไปถ่ายไปพูดคุยกับช่างบ้างอะไรบ้างนะครับเนาะก็ถือว่า จะทำงานกันแบบขมักเขม้นขยันมากครับผมเนาะสำหรับช่าง ทำงานกันแบบสบายๆครับผมเนาะใช้ลูกกลิ้งกลิ้งสีครับสำหรับผมก็เป็นช่างสีเก่าสมัย นานแล้วครับสมัยเป็นหนุ่มแล้วครับเนาะ ครับอันนี้ก็คือในช่างก็กำลังที่จะต่อเสานะครับต่อเสาก็มีการใช้ดิ่งใช้ ลอกดึงเหล็กให้เสมอกันให้ตรงนะครับคือให้ตรงจะต้องใช้ ลูกดิ่งใช้อะไรหลายอย่างครับผมเพราะว่าเสาจะต้องมาต่อกันครับผมเนาะ คือเสา เสาใหญ่ก็ประมาณแปดสิบเซนอ่าแปดสิบนะครับเนาะนี่คือเสาเสาต้น ส่วนเราจะมาต่อกันก็เล็กขึ้นเล็กลงมาอีกครับผมเนาะ คือจะเป็นช่วงๆครับผม ครับเนี่ยคือลักษณะการต่อแบบนี้ครับผมเนาะ สำหรับคนเชื่อมก็เป็นผู้หญิงด้วยนะครับเนาะผมก็ตามภาษา <laughs> ตามภาษาเขาก็บอกว่างึดหลายครับผม
นี่คือเหล็กเพลทใหญ่นะครับ เราตัดแผ่นใหญ่ๆก็เอามาตัด
ครับผู้หญิงเป็นคนเชื่อมแล้วครับผมเมียเมียช่างเชื่อมครับผมผัวเป็นช่างเชื่อมเมียเป็นช่างเชื่อมครับผม ครับอันนี้คือเหล็กเพลทใหญ่นะครับเหล็กตัวนี้โอ้โหหนักอย่าง มากเลยนะครับจะเอามาตัดเป็นเพลทครับผม จะใช้แก๊สเป่าตัดออกให้เป็น เป็นเพลทสำหรับวางที่หัวเสาครับผมเนาะที่สำหรับที่จะต่อเหล็กครับผมเดี๋ยวผมจะถ่ายดูเป็นทุกขั้นตอนเลยนะครับ ครับอันนี้คือเสาที่วางหาระดับ พอได้ระดับเสร็จแล้วก็ จะเชื่อมครับผมจะเอามาเชื่อมลักษณะนี้ คนที่เชื่อมก็คือเมียช่างเมียช่างเชื่อมครับผมเป็นผู้หญิงครับผมเนาะ ถือว่าทำงานเก่งมากครับผมเนาะเก่ง ผัวก็เป็นช่างเชื่อมเมียก็เป็นช่างด้วยครับผมเป็นได้สารพัดช่างครับผม เก่งมากครับผมเนาะผมก็เพิ่งเห็นผู้หญิงเนี่ยครับนะที่ เป็นเชื่อมได้แต่ผมนี่มองดูก็ไม่ได้แล้วนะครับแสบหูแสบตามากเลยครับสำหรับ เครื่องออกเครื่องเชื่อมครับผม ครับอันนี้ก็คือภาพบรรยากาศโดยรวมที่ผมถ่ายอันนั้นก็คืออุโบสถนะครับผมถ่ายในยามเย็นๆครับผมเนาะ ด้านโน้นที่จะไปครอบนะครับนะอยู่โน่นด้านซุ้มประตูทางเข้าด้านโน้นแล้วครับที่จะต้อง ใช้เหล็กที่กองเหล็กอยู่ตรงนี้นะครับเนาะแล้วก็ มาต่อมาเชื่อมเสร็จเรียบร้อยมาทาสีครับผมอันนี้ก็คือทาสีเขียวแล้วนะครับเนาะทาสีเขียว กับสีเขียวสี อ่าไม่ใช่ครับอันนี้คือการให้สีกันสนิมครับผมเนาะ สีกันสนิมอยู่ครับอันนี้คือเพจ เพจที่ตัดออกมาแล้วทีนี้เดี๋ยวก็จะ เจาะรูแล้วนะครับเนาะเจาะรู นะครับเดี๋ยวก็ผมจะถ่ายให้ดูเป็นช็อตๆช็อตไปครับผมเนาะอันนี้ช่างก็หาแนวหาวัดระดับแล้วครับเนาะ ถือว่าผมก็ถ่ายแทบทุกช็อตแล้วนะครับเนาะเราก็มาปฏิปต่อกันให้ดูให้ได้ชมกัน ในภาพเหตุการณ์ในงานสร้างเขาเรียกว่าโดมใหญ่ เป็นที่หลบฝนหลบแดดสำหรับญาติโยมที่มาทำบุญทำกุศลครับผมอันนี้ก็คือช่างกำลังเจาะรู ไม่ใช่เจาะรูครับผมกำลังตัด ตัดแผ่นเหล็กใหญ่นี่นะครับเนาะเพื่อจะให้ได้ระดับครับผม ครับนั่นก็คือภาพเหตุการณ์ที่ ช่วงกลางวันกลางวันนะครับเนาะที่ ช่างใช้แก๊สเป่า ตัดนะครับ เหล็กตัวนี้ก็ เขาบอกว่าแผ่นไม่ใช่น้อยๆนะแผ่นเป็นหมื่นๆนะครับเนาะสำหรับแผ่น ครับอันนี้ก็คือช่างผู้หญิงนะครับเนาะที่ผมก็ไปลักถ่ายเขา ลักถ่ายเห็นว่าเออเป็นผู้หญิงผมก็ไม่รู้เป็นผู้หญิงเขาปิดหน้าปิดตาครับผมเนาะ เออผมก็เลยไปลักถ่ายหน่อยหนึ่งเออผมไม่รู้ว่าเป็นผู้หญิง พอเห็นหน้าผมก็รู้ว่าเป็นเมียช่างครับผมเนาะโอ้ช่างเชื่อมครับผมเนาะ เก่งมากครับผม ครับอันนี้ก็ทาสีนะครับเนาะอันนี้ก็ทา คือจะมีหลายก็ประมาณสิบ ช่างก็หลายคนครับเนาะสิบกว่าคนครับผมเนาะสำหรับทำแต่ละแผนกแต่ละแผนก ทาสีบ้างเชื่อมเจาะ เหล็กเพลทบ้างครับผม
เก้าไร่เก้างานเก้า
ครับอันนี้สำหรับรางฟอร์วาง
สวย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 ถมดินแล้ว
footing เสร็จก็จะมีการก่อเสาเป็นลักษณะแบบนี้ครับผมเนาะอันนั้นคือเหล็กนะน็อตที่เอามาฝังไว้นะครับเนาะเดี๋ยวก็จะใช้เพลท ใหญ่เอามาวางไว้อีกครั้งหนึ่งเดี๋ยวผมจะถ่ายอีกครั้งหนึ่งให้ใช้ได้ชมครับผมเนาะ
จินดาพันธ์ศรีสมบัติ
อันนี้คือภาพเหตุการณ์ที่พอวาง footing เสร็จแล้วก็จะตั้งเสาตอม่อขึ้นแบบนี้สำหรับที่จะเอาเหล็ก
และครอบครัวจินดาพันธ์ศรีสมบัติและครอบครัวเก้าไร่เก้างานหนึ่งร้อยบาทสาธุจ้า
เสาใหญ่นะครับเนาะที่จะเอามาตั้งนะครับใช้เหล็กเพลทเอามาใส่ที่รูทั้งหมด น็อตทั้งหมดก็มีทั้งสิบ สิบสี่ตัวครับผมเนาะสิบสี่ตัว อันนี้ก็ ใช้ดินถมหลุมถมอะไรให้เรียบร้อยแล้วครับเนาะตอนนี้ก็ยัง แบบตัวนี้ยังเทไม่เสร็จครับผมเนาะเทได้ประมาณสี่ห้าสามต้นครับยังเหลืออีกสามต้นนะครับเนาะอันนี้คือด้านหน้าทางเข้าวัดนะครับเนาะ ครับอันนี้ก็คือ ยังเทไม่เสร็จนะครับยังเทเขาเรียกว่าเทเสาต่อหม้อยังไม่เสร็จครับผม ก็เทเสาเสร็จแล้วอะไรเสร็จแล้วก็เดี๋ยวก็จะมีการวางเพจวางแผ่นอะไรต่ออะไรเดี๋ยวก็จะ มีการยกเสาผมจะถ่ายเป็นช่วงๆถ่ายเป็นตอนๆให้ท่านได้ชมกันนะผมในการ ก่อสร้าง สำหรับโดมใหญ่ในครั้งนี้ครับผม ครับหลังจากนั้นพอช่วง นี่ช่วงผมถ่ายช่วงเช้าๆหน่อยครับผมเนาะอันนี้ช่วงเช้าที่ รถเข้ามาตั้งแต่เมื่อคืนนะครับเนาะตั้งแต่เข้ามาแต่เมื่อคืนเอาเขาเจ้าเหล็ก เหล็กพวกนี้ก็จะเป็นเหล็กสำหรับพวก พวกตัวแปรพวกอะไรพวกนั้นนะครับเนาะเอามาก็ตอนนี้ก็กำลัง เอาลงครับผมเนาะเอาลง เหล็กพวกนี้สั่งมาจากกรุงเทพทั้งหมดเลยนะครับผม นะครับกำลัง เอาลงนะครับเนาะเหล็กพวกนี้เป็นเหล็ก ตัวแปรนะครับเป็นแปรก็จะเป็นเหล็กก็ไม่ไม่ไม่ใหญ่มากก็จะเป็นตัวแปรเป็นคานอะไรประมาณนั้นนะครับเนาะ ใช้เหล็กมากนะครับในการสร้างโดมเดี๋ยวค่อยดูช็อตต่อๆไปภาพต่อๆไปก็คงจะสวยงามมากครับผมเนาะอันนี้ก็ถ่ายมาทั้งหมดสี่ห้าคลิปแล้วนะครับ คลิปนี้เป็นคลิปที่ห้าแล้วนะครับเนาะ อ่า เดี๋ยวคงจะสวยมากนะครับสำเร็จเป็นรูปเป็นร่างขึ้นมานะครับเดี๋ยวผมก็จะถ่ายต่อไปผมจะออกคลิปละวันละวันครับผมเนาะตอนนี้ผมก็ไม่ค่อยมีเวลาที่จะเอาคลิปออกผมถ่ายหลายอย่างครับผมเนาะ แต่ว่าวันนี้ก็จะอัดจะอัดไปเรื่อยๆแล้วก็จะตัดต่อคลิปไปเรื่อยผมก็จะออกครับผม ครับอันนี้คือสำหรับเหล็กเพลทนะครับเนาะเพลทที่จะใช้ในการวางเสาใส่ไปในน็อตในรูที่ผมถ่ายไปให้ดูแต่ เมื่อสักกี้นี้นะครับเนาะอันนี้คือน็อตที่เจาะ เจาะหาระดับคร่าวๆแล้วก็ต้องเอาอะไรไปเป่าให้มันได้ระดับอีกครับผมเนาะ อันนี้คือช่างเขาก็ทำ สำเร็จ ครับผมอันนี้ก็คือเป็นโรงเหล็ก ครับเราเที่ยวนี้เรามาดูอ่าที่ เมียช่างเขาเชื่อมกันนะผมเนาะ ครับอันนี้คือเชื่อมต่อแล้วก็เสาต่อนะครับเนาะต่อก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ครับผม สำหรับเชื่อมก็จะมีการพลิกลายไปเชื่อมอีกนะครับหลายอย่างครับผมเนาะก็ยังไม่เสร็จดี ก็คงจะเชื่อมแบบมาตรฐานให้ได้มาตรฐานเสร็จนะถึงจะมีเครนยก
โลยโตโรยโต
ขึ้นไปครับผมเนาะอันนี้ก็คือภาพเหตุการณ์โดยรวมที่ผมถ่ายครับผมเนาะ ครับผมก็ตัดมาในฉากอีกนี้ก็เป็นการที่ใช้เครนใหญ่แล้วนะครับเนาะ ใช้เครนใหญ่ในการยกเสาสองต้นที่ต่อกัน อ่าแล้วก็ทาสีเสร็จเรียบร้อยนะครับผมทาสีอันนี้จะเป็นสีเขียวสีฟ้านะครับเนาะ
ยกสองตอนบ่ โอ้ยยกเวลายกมาใส่นี่
อ่า เอามาจะมายกใช้เครนสามทอดเอ่อยกสามทอดครับผมเนาะ
มายกมาใส่นี่
อ่าทีแรกก็ยกทอดทางโน้นเสร็จก็จะมาวางไว้แล้วก็มาวางอีกสามท่อนสามสามเที่ยวครับผมเนาะใช้เครนยกแต่ละ ต้น ครับอันนี้ก็คืออ่าช่วงแรกครับผมอันช่วงแรกก็ช่างก็ทาสีต่อเสร็จเรียบร้อยก็ทาสีนะครับเนาะ เสร็จเรียบร้อยก็จะใช้เครนใหญ่ยกจากตรงนี้ไปไว้อีกข้างหนึ่งด้านทางโน้นนะครับเนาะ แล้วก็จะยกอีกข้างหนึ่งไปไว้อีกข้างหนึ่งทางโน้นเสร็จแล้วก็ถึงจะยกต่อขึ้นไปครับ อันนี้คือภาพเหตุการณ์ที่ ติดตามชมนะครับผมเนาะติดตามชมเดี๋ยวก็จะเห็น ภาพต่อๆไปในการ เครนที่จะยก เสานะครับเนาะเนี่ยเดี๋ยวคลิปหน้าคงจะเป็นการยกเสาขึ้นแล้วนะครับเนาะ การยกเสาตั้งนะครับนะสำหรับคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็คงจะได้แค่ มีการยกเสาไปวางคือเขาเรียกว่า ไปวางถ่ายไว้นะครับเนาะถ่ายเป็นทอดๆไปเพราะว่า ยกไปไม่ได้ทีตัวเดียวครับผมมันจะต้องวางยกเสร็จก็ต้องไปวางเสร็จก็ต้องต่อกันเป็นสามท่อนสามทอดสามทอดครับผม ครับอันนี้คือเสาอีกตัวหนึ่งที่ ตัวคานครับผมช่างเหล็กกับคานด้านนู้นก็ยกไปแล้วนะครับยกไปได้สองต้น ครับทั้งหมดเสาแต่ละข้างก็หกต้นครับผมเนาะ ครับที่ช่างทาสีอยู่นี่คือเป็น เหล็กคานครับผม ครับอันนี้ก็คือยกไปแล้วได้สองต้นแล้วนะครับเนาะ วันหนึ่งก็ทำไวอยู่เหมือนกันครับผมสำหรับช่าง อันนี้ก็คือคนที่ใส่หมวกก็คือหัวหน้าช่างครับผมหัวหน้าช่างตอนนี้ก็เดี๋ยวผมก็จะถ่ายภาพเต็มๆตอนยก ให้ได้ชมครับผมเนาะก็ถ่ายหลายช็อตครับผมเนาะ ครับตอนนี้ผมมาดูด้าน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 นี้แล้วนะครับนะเดี๋ยวก็จะดูเครนเขายกมาในภาพเต็มๆครับผม ครับอันนี้คือเครนยกมาจากฝั่งทางโน้นนะครับเนาะทางด้านโน้นเราก็จะ เอามาวางไว้ตรงนี้หนึ่งทอดครับผมเนาะอันนี้คือเสาที่ต่อแล้วนะครับ เสาที่ต่อที่เชื่อมแล้วนะครับเนาะ ก็พร้อมที่จะ เอามาวางเสร็จก็พร้อมที่จะ เอาอีกทอดหนึ่งก็พร้อมที่จะวางใส่ใน เหล็ก ก็เรียกว่าบีนใหญ่ครับผมเดี๋ยวคลิปหน้าก็คงจะถ่ายให้ดูครับผมเนาะในการที่ ใช้เพลทนะครับเนาะ ใช้เพลทใหญ่ที่ไปวางที่หัวเสาตอหม้อเสร็จแล้วก็จะใช้เสาพวกนี้ไปตั้ง ใช้เครนเป็นตัวพยุงยกแล้วก็ มีหลายอย่างครับผมเนาะคอยดูคลิปที่ห้าที่หกครับผมเนาะคอยดูคลิปที่หกต่อไปครับผมเนาะ สำหรับคลิปที่ห้านี้ก็ถ่ายในการที่ เสาบีนเสาใหญ่นะครับเนาะ ก็จะถ่ายเป็นช่วงๆเป็นช็อตๆไปครับผมเนาะก็จะ ก็ภาพก็ยาวมากแล้วครับผมก็ตัดออกให้มันเหลือน้อยๆเหลือสั้นๆเอาแบบที่ว่าให้เป็น ขั้นตอนไปครับผมเนาะสำหรับแต่ละขั้นตอนในการ ในงานสร้างโดมครอบวิหารหลวงพ่อนะครับผมถือว่าเป็นภาพบรรยากาศที่ ผมได้มีโอกาสได้ถ่ายทำคลิปลงใน YouTube ครับผมเนาะ ครับตรงนี้ก็มันไม่ได้ระดับดีเท่าไหร่ตรงนี้เหลือปูนอีกหน่อยหนึ่งที่มันมันไม่ได้ระดับจะต้องเอาปูนมาเทอีกนะครับเนาะหน่อยหนึ่งครับผมเนาะ สำหรับเสาสุดท้ายเสาต้นต้นสุดท้ายต้นนี้นะครับเนาะ ครับ อันนี้ก็คือภาพเหตุการณ์ที่จะต้องเสริมก็เรียกว่าเสริมเสริมเสาหน่อยหนึ่งมันสั้นไปประมาณ ก็มากอยู่มากมากอยู่นะครับเนาะคือปูนมันหมดครับผมเนาะคือปูนมันหมดก็ต้องเอามาใส่ ครับอันนี้คือภาพเหตุการณ์ที่ ช่างกำลังปาดหน้า ปูนนะครับเนาะอันนั้นคือเหล็กนะครับเหล็กน็อตที่จะเอามาใส่ทั้งหมดน็อตที่จะใส่อยู่ในเพลทอยู่ใน เพลทใหญ่นี่ก็สิบสี่น็อตนะครับเนาะสิบสี่ตัวด้วยกัน
โอเคแค่นี้เราเดี๋ยวไปถ่าย
สี่ตัวครับเดี๋ยวผมก็จะถ่ายภาพไปเรื่อยๆครับผมเนาะ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอความสุขสวัสดีครับผมได้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมเนาะคลิปที่หกครับผมเนาะเป็นการที่จะใช้ เครนใหญ่ยกเสาขึ้นไปตั้งแล้วนะครับเป็นภาพที่อลังการมากครับผมเนาะผมถ่ายทำ เดี๋ยวผมจะเอาออกวันละคลิปละคลิปครับผมเนาะต่อไปสำหรับคลิปนี้ก็คงไม่มีอะไรได้เจอกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม